สูอ่อนๆนิมน่มๆไปรเดียไปหนึ่งท่านผู้ชมถ้าเขาจับแม่มันเนาะอ,อ่ะาพฤติกรรมห้ามลอกเลียนแบบได้ท่านผู้ชมบางเทือกจับอ่าตัดแล้วเรียบร,ร้อยท่านผู้ชมสวยงามตามท้องการขึงโลประมาณนขึงโลอ๋อู้หอ๋อเชยหนอด ọn, ชยหนอ สบายดี่านมู้ชมสบายดีสบายดีพันเพิงฟั่งลาวล้วก็สบายดีพันเพิงฟั่งไทยเนาะสบายดีพันเพิงอ่าอินีเซียแล้วก็เวียดนามมาอยู่กับพันเพิงลาวือเก้ามาในท่านมู้ชมส่งมาในพาท่านผม้ชมออกมาหาเพิงเนาะแล้วก็หามิมเพิงนี่คอยเห็นแม่มันกินดอกบ่าู่พ่นแต่ว่าคอยบาถ่ายวิดีโอทีเนาะแต่ว่า เพี่ยนแผนจากหาเพิ่งมาหามิ่มเพราะว่าเมื่อน่าคอยเอาไรแถวนี้แถวปากกระสะนี่เนาะแถวป่าน้ำใหม่เนาะน้ำใม่เพื่อป่าน้ำใม่กระสะเนาะเดี๋ยวเมื่อนี้สิพานเ็กสิพาเลาะแถวนี้ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ก่อนสิไปรับชมคลิปกะฝากท่านผู้ชมกดติดตามเนาะกดฝากท่านผู้ชมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ๊งกิ๊งกิ๊งเนาะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางสองของพานเพิ่งเล่า ลงให้ทานทานผู้ชมได้เบ่งเนาะไยว่ากันว่าพี่เอากะคิดมือนี่มันสีมานหรือว่าจังไดเนาะสีมานหรือว่าโมมานกต่ถ้าเบ่งต้องการให้นผู้ชมเพราะว่าป้าเนี่ย่อยเคยเอาแล้วฮอตเจ็ดางแปดทางเนาะมันยังอยู่บ่เพราะว่าข่อยังเห็นแม่มันอยู่เนาะมันตอมดอกบ่าอย่างเง้นยังเห็นอยู่แม่มันแต่ว่าก็สีสีมีก็ส่วนหน่อยแหละเพราะว่าข่เคยเอาไปแล้วเนาะถ้าว่าบบเห็นบันนี้ก็ชี้่ายลงไปชุดทั้งพุ่นเนาะทางทางหลัง่อยมาพุ่น โอเคท่านผู้ชมไปรับชมคลิปนํากันเลยอ่าในที่สุดข่อยก็ย่างมาเห็นท่านผู้ชมหลังจากย่างหาเถิงเติบเนาะซึ่งมิมอยู่เิงพุ่นเนาะเห็นหัวน้ําอยู่บักใหญ่ๆนึงแต่ว่ามันสิมีน้ําบ่เท่านั้นเดี๋ยวขออนุญาตทางก่อนอยู่กอไผคือเก่าท่านผู้ชมอ่ขึ้นฮอดเิงเรียบร้อยท่านผู้ชมทางขึ้นมาป๊าดเื่อยเลยน้ําไผท่านผู้ชมเอ้ยอู้ ปลานี่ถือว่าลายอลิเพิ่งมิ่มเนาะสิบพางสิบปลายพางเลยอยู่นี่เนาะโอเคท่านผู้ชมลงตรงนี้เราจะไปหาอีกเนาะเราลงมาหอดลุ่มเรียบร้อยท่านผู้ชมโอ้เสียดายหัวนำ้ำมีตำแหนนี้หนึ่งเนาะมันมันเอายากท่านผู้ชมนม้ำไผ่มันเกาะเนาะนี่ยหัวน้ำหยัดปรับปรับเลยโอ้ปลาตัวนี้ลายอลิมิ่มลายนี่ท่านผู้ชมอ๋อ หัวนำ่ทำท่านผู้ชมปิดตาครับปัญญ์ยังข่าวจุ่เลยวัดห้างมันคอยไปเอาเนาะคอยผูกไว้ยืดเทงคือเก่า,ากปฝากไว้ยืดเทงผูกไว้ยืดเทงคือเก่าให้มันออกแม่แผ่พันซะให้มันขยายพันธุ์เนาะโอเคท่านผู้ชมโอเคขออนุญาตแพ็กไปหาเพิ่งหามิมต่อหลังจากที่คอยเอาห้างที่ที่หนึ่งแล้วท่านผู้ชมอยากมาเห็นห้างที่สองคอยไปเอาเนาะมันหกเกินระดับ มันบกคุ้มเนาะมันอยู่กลางกอพดมันุนทกพดหัวน้ำก็ง่ายอยู่พรีง่ายมาเห็นนองนำ้ำท่านผู้ชมอันนี้ก็อบสิบเอ็ดโมงไปเลยละก็ได้เพิ่งครั้งเดียวก็ได้นิ่มครั้งเดียวเดี๋ยวมาเห็นพรีเลี้ยวมาเห็นแม่มันลงมาก,กินน้ำเนาะคอยนั่งเบิง้งเห็นแล้วทางมันไปเนาะอันนี้ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมหรือว่าน้องน้องนุ่งหรือว่ามือไม่เนาะกํลาลังหาเพิ่งนะแต่ว่ามันแดดแห้งเนาะ ให้เขาลงหย่างหาแหล่งน้ำหรือว่าทรายน้ำเป็นนองน้ำบอนท่ว่ามีน้ำนะเนาะและสังเกตบางตามแคมจะเห็นแม่ว่าลงมาก,กินน้ำเนาะสำหรับมือใหม่แนน้ำสำหรับมือใหม่ตามหามิมหาเพิงเนาะอ่าาว่าตอนอากาศตอนยังเศร้าละเทาย่างหาได้เนาะย่างหามัว่วหายัางตามกอไผกก็ยังเป็นพุ่มทีม่ว่าสังเกตบางี่วามันหนาสงสัยสีมนี่นะถ้าว่าอากาศทันหอนสนิบโมงสิบเอ็ดโมงึ้นไปแ้วให้เขาลงหาบอน,นองน้ำเนาะ อันนี้มันมิ่มเถมันก็ลงมากินน้ำนี่ให้ลงมาหาปึงบอลมันกินน้ำแล้วสังเกตเบื้องทางมันบินไปทานผู้ชมแล้วเขาก็ย่างไปแถวซึ่งที่ว่ามันบินไปแล้วอันนี้ก็เห็นแล้วนะทางมันบินไปถือว่าค่อยนั่งเบื้องเห็นทางมันบินไปทางนี้เดี๋ยวชิบไปหาเบื้องทางนั้นบางเงทื่เเห็นแถวท่านบ่ไกล้อรท่านผู้ชมแต่แถวนั้นแหละถ้าว่าเห็นมันลงมากินน้ำเนาะขอนั่งเบื้องก่อนว่ามันไปจากทางเนาะเห็นยังสิออกไปตามหาถึกชุด โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยย่างหาบอลตั้งแต่บอลมันกินน้ำหันออกบอลใคยถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเมื่อกี้นี่ย่างขึ้นมาเมื่อกี้นี่เลาะหาต้นเมื่อยเท่าเลเสื้ออันเท่าเลเถื่อนละไมาซ่องอย่นี่เนาะซ่องนี่ในก็บ่เห็นซ่องนี่ในก็บ่เห็นจนลบมาเบิ่งเถื่อที่สองใหม่เนาะบอลมันกินน้ำลบมาเบิ่งเถื่อที่สองจึงน้ำบอลมันบินมาคักๆปัาบัดโมเห็นนี่นี่อยู่ใกล้ๆต่ำๆนี่โอ้ยท่านผู้ชมบักไงเรือหัวน้ำปบ่ เบื้งเบื้องพอคักเลยหัวน้ำเต็มเห็นไหมเนาะอัตตาเห็นไหมเบื้งให้ท่านผู้ชมเบื้งเด้อกล่องหลังเด้อท่านผู้ชมจังหวะชีวะเห็นใช่ไหมจักเนาะนี้นี่นี่มิ่มเลยนี่นี่กลางจอลวดนี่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 ลวดนี่นี่นี่ฝ้ายนิ้วขั้วซีนี่เนาะนี่แหละแม่แหละดำาำ มันยังบม่เห็นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอกินข้าวจักชิบนาทีพ่อใหญ่ครับใหญ่ครับอ่าตัดแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชมสวยงามตามทองเรื่องเลยหัวหน่ำอัตตาเกือบเบิดเลยท่านผู้ชมโอ้โอเคโอเคท่านผู้ชมป๊อขักคักมานคักรีมันขังบักใหญ่เลยโอเคไปหาขังใหม่ต่ออีก อ,อมาพ่ออีลหลหางหนึ่งบักไงท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าข่อยลงมาจากอาณาเกาะวังกินีฮานเนาะข่อยเอาแต่หัวน้าถือว่าหางมันข่อยปะคือเก่าเนาะมาพออ่อนางฟ้าอยูน่นี่ป๊อเถอพิลึกความมันไงสำหางเพิองเลยท่านผู้ชมป๊อ,อเถอน้าจ้างแม่มันกินน้าอยู่ฮานเนาะแล้วก็ย่างมาเบิ่งข้างนี้มาพออ่อเลีป๊อเถอยิมดงนี่ลายอะไรท่านผู้ชมป๊อเถอหัวนออ้าบักไง Thằng hồn nằm nhanh, thằng hang nhanh, phân tâm xóm. Điều hành tâm tâm xóm đơ. Bó, pha lý tụi này, Điều bà đấy, ngam tự hụp đấy. Hồ ạ tí ngam tự hụp. Bó, hồn nằm, át tà hay này quá. Mất kiềm mất kiềm rồi, sẽ hết khỏi đây nè. Bó, tà hồn nằm bựng đấy. Át à, tà hay này mẹ, hồn nằm đó. Bước, cõi nha, tăng con tâm tâm มันสิมาเห็ดค่อยแล้วนี่โอ้มื้อน้ํยังบ่เต็มคักครับท่านผู้ชมก็โอเคเนาะเดี๋ยวเคลอยู่ Bằng con này đó không <laughs> Tại vì <hình> ngoài <hoa> hẹn <laughs> lời hàng mặt thùng xong à, thôi hồi năm thằng số ơi hồi năm hồi năm bàn khường lô bàn khường lô à, thôi phục chưa nhọn chưa nhọn man มันข,า,นา,นนขาดออกหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมคนมันขาดออกหน่อยหนึ่งนี่จะมันตกบนนอลไดนฮั่งมันขอจีบป้าะไรคือเก่าเนาะปวดได้อาได้ะปาไปหันออกแม่เผาพันซะ ทา่านผู้ชมขอเอาหัวน้าไว้เลยถึงมาปลูกขังมันเนาะมู้สึอ่อนๆนิ่มๆไปแบบไปหนึ่งทา่านผู้ชมถ้าเขาจับแม่มันเนาะ<ม>อ่าพฤติกรรมห้ามลอกเลียนแบบเลยทา่านผู้ชมบางเทือกจับกับมือเถือตอดบางเทือกกับมือถือตอดท่านผู้ชมเป็นบางเทือกเนาะแต่ห้ามเห็ดตามเนะาะท่านผู้ชมถ้าเห็ดกับผู้ที่มีความชำนาญเนาะผู้ที่มีความสมามา,ม,สมารถ อ่าแล้วก็เจ้าต้องกล้าจับมันเนาะจังจังหูจักว่ามันเป็นอะไรเนาะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมขอสิหอขอเอานางมันไว้คือเก่าเนาะเอาหางมันไว้เด้อโอเคท่านผู้ชม ป้าไปคือเก่าห่างมันเนาะป้าให้มันฟักแล้วก็ให้นางขอยญ้ามันออกไปเนาะมีมีมิมตัวแม่เนี่ยอยู่หันถอยแล้วบอเอาเพื่อต้องการให้มันออกแม่แพ่พันในปีนาในเถื่อนหนัเนาะเอาแต่น้ำมันก็พอะโอเคท่านผู้ชมสำคัญเนาะไฟยามนี่มันมันแหงหญ้าแหงหลายเนาะจุดแล้วก็จะเริ่มมอดท่านผู้ชมมีหลายหลายคนได้ไป ไปป่าไปยังง่ำนี่เนาะไปป่าไปโคกไปป่าไป,ป,าไปนาเลยทิมขีกอกยาฮะนะสูดสูบยาแล้วทิมกนกอกยากิดนั้นไปถือป่าถึงยังเป็นไฟไม่ป่าเนาะบางท่อไม่เทียงไม่เฮือนข้าเจ้าไม่น้าข้าเจ้าเนาะไม่่วนข้าเจ้าเป็นโทษยอดจุดแล้วต้องหมอดให้มันคักเนาะใ <c oughs> นและสวิตการหาเพิงท่านผู้ชม มือได้ได้กะคุ้มเนาะมือเนี่ก็ถือว่าคุ้มคุ้มเติบแล้วได้สามพังยังบอท่านยังบอท่านในมือได้จจหน่อยชิมือเนาะํำๆต่หน่อยอันนี้ยังจะไ,ไปหาต่ออีกเนาะไปเวนไปหาต่อยังิดด็จะไปหาม,มีมอีกเนาะเอาผู้ <c oughs> ดเดียวตลกผู้เดียวนี่แหละโอเคท่านผู้ชม <c oughs> ขอตัดคลิปไปทั้งข้างหนาเนาะถ้่ว่าเห็นกนะสิไ้อัปเดตให้ท่านผู้ชมบ้ง <c oughs> อย่างมาจากห้างข่อยเอาัน บางทีนี่ยทำมาส้มหางตกใค่บอกว่านางฟ้าตกสวรรค์นะเนาะมาบรหัสสิบเมตรมาพ่ออีกครั้งหนึ่งยู่นี่แต่ว่ามีมันเป็นมีมหอยโค้งนี่เด็ดนี่ใกล้นี่แหละมีน้อยเนาะแต่ว่าค่อยแย่บางหัวน้ำหญ่เลยหัวน้ำหญ่มีน้ำเต็มอยู่แต่ว่าค่อยอ้ย่าอลไรบ่อเอาดอกมันน้อยพ่อเนาะเดี๋ยวขอมือหาจุดทั้งหลังก่อนมาหนิแล้วเป็นห่วงรถแน่จอดรถไว้แต่ผู้แต่เศร้าผู้มีใครอยู่รถจนได้ท่านผู้ชมยั็นเขาลักรถไปเราช่วยแล้วมาหนีิ ล okay, h h ุบและบุคขุมค่าเลยแหละโอเคท่านผู้ชมไปหาหังใหม่ต่อเนาะไปดีอีกเดือนหนึ่งเนาะยังบุทรชาไม่เมื่อฮอดเฮือนอยู่คลิปนี้คือเซมันยาวเติบท่านผู้ชมสีกับคำเติบจักเปิดจัอดเฮือนเนาะผู้ทีขี่รถมาเนาะขี่รถมาก็ผู้ทีเห็นน่องน้ำแล้วก็แวะแล้วมวยเบิ่งผู้ทีเห็นแม่มันลงกินน้ำเนาะแล้วก็ยากมากเลยเห็นอีกแล้วอยู่อยู่นี่เนาะต่ำๆผ่อภัยอีกเส้นเคยท่านผู้ชมน้ำอีกเส้นเคย อยู่กลางก่อดเลยโอเคท่านผู้ชมขอทางน้ำก่อนโบเบลึกไปได้ตัวนี้เบิ้งให้ท่านผู้ชมเบิ้งก่อนเด้อเอาเบิ้งกล้องมันหลังก่อนเด้อม่ต่างคมชัดแน่เดี๋ยวท่านผู้ชมกลางจอนี่แหละนี่ดำๆนี่แหละเนาะน้ำคือเก่าอมาหนี่งั้งทิซี่ท่านผู้ชมตัวนี้งั้งทิซี่ขั้งทิซี่ที่ว่าอ่านว่าได้เนาะแต่ว่าเห็นแต่ท้ๆนะมื่อนี้ยนะเห็นอยู่หกขั้งอ่า ทางหนึ่งนะมันอยู่กลางกอแหงแล้วคอยบวชเอาเนาะบวเอาซะมันมันยากเนาะอันนี้เอาแล้วตัวนี้มันสีเอาง่ายๆเนี่ยโอเคแต่ผมขอทางน้ำก่อนเด้อว่าน้ำมันเป็นยังไงเนาะมันสีห้างมันสีขาออกรากคือสาวขึ้นไม่บอกเลยว่าดำไปปื้อคือสาวเท่าเนาะค่อยคิดว่ายังสิบวชฝ้าเอาทาไมผมเพราะว่าคือสิ่มีไฝมาเห็นดอกเนาะหมวอนน้ำมันยังใส่บวเต็มเพราะว่าแถวในดอกว่ากำลังเปลยนดอกเนาะ พอคิดประมาณอีกสามสี่มือเนาะ่อยป้าไปก่อนประมาณอีกสามสี่มื่นคจะหายคงน้ามันเต็มก่อนอย่างมาเอาเนาะตอนนี้ผมรูสึกว่าอยากได้ลายเลยจะหน่อยก็จะได้ลายได้กินทอก้อยแล้วจะหน่อยนี่เขาว่าอยากได้ลายได้กินทอก้อยอยากได้หน่อยได้กินแชมพูมือ้ะเขาว่าหรื่อกความขี่ดีกว่ากวาต๊ดบ,บอกว่าจามันทำม,มือซมก็สิปะลงมืกันเนาะมีอย่างไรมันมันมนี่ก็ได้สามห้างสี่ห้างเลยเด้ ได้สามห้างเลยเนาะเดี๋ยวจะไปหาหาบังอีกท่านผู้ชมหาบังอีกแถวนี้ก่อนอสบัสดีเฮือนะท่านผู้ชมหอนเฮือนเรียบร้อยเนาะพอดีข่อยยางออกหาจากห้างที่ห้างที่หาบ่ป่ะแก็ลืมเพกกืนนะ่อนเนาะมันเห็นหาหกห้างเลยแหละได้แต่สามห้างมาใน,นสานผู้วมปะปะสองเนาะเอปะเ้ปะสามเห็นหกห้างปะสามเพราะว่ามันห้างตัวข่อยปะห้างที่สี่ อันทั้งที่หกอันหัวน้นำมันบาเต็มให้จงไว้ให้มันเต็มก่อนหนึ่งสิบเอาขอแต่ทุกท่นานที่เกำลังรับส้มคลิปตัง้งแต่ต้นจนจบนะฝากทวามผู้ชมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจริงๆเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางส่องของพันธุ์เิ่งเล่าลงให้ทัพชมได้เบิร์กเมื่ออย่าลีมเหมือนเดี๋ยวอ,อกันใหม่กับพันธุ์ได้ในคลิปหน้าเนาะสิ่ขันข้นขั้นน้ำก่อนบัดนี้ ลาไปพร้อมกับมิมเนี่ยทำสมเละมาเลยพอกันมากระพันเองในคลิปหน้าสรักคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี